สวัสดีครับ สวัสดีช่องพิชัยรีวิว Channel นะครับ วันนี้ผมก็มีความรู้ดีๆมาสอนทุกคนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับเอ่อผมจะบอกไว้ว่าผมเป็นผู้พิการทางสายตานะครับ วันนี้มาสอนไม่แน่ใจว่าจะเห็นรูปภาพที่ผม
ทรูมันนี่อยู่ในเพจเจอร์
ที่ผมแตะหรือเปล่านะครับ
หน้าหลัก
ถ้าไม่เห็นต้องขออภัยนะครับสลับเสียงที่ทุกคนได้ยินนี่ครับ
การตั้งค่าอยู่ในเพจเจอร์วันยูไอโฮ
นี่นะครับเป็นเสียง screen reader เป็นสำหรับ
แอปสโตร์
ของผู้พิการทางสายตานะครับสำหรับท่านที่เป็นตาดีมาติดตามนะครับ ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานแอปพลิเคชัน Super Sound นะครับ การดาวน์โหลดและการติดตั้งขออนุญาตข้ามไปเนาะแล้วก็ลิงก์นะครับลิงก์แอปพลิเคชันผมจะเอาไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค ถ้าใครแตะลิงก์ที่ใต้คลิปแล้วก็โหลด ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ไปหาเพลง ที่ทุกคนต้องการทำแก้ไขต่างๆนะวันนี้ผมจะมาสอนตัดเพลงเป็นอ่าลิงโทนนะครับ
การตั้งค่าพิเช่โฟลเดอร์
เผื่อทุกคนอ่าอยากได้แบบว่าอ่า
เปิดโฟลเดอร์แล้ว พิเช่ช่องแก้ไขชื่อโฟลเดอร์ไม่อยู่ ความเร็วในการช้าช้าลง ค่าเริ่มต้น
เผื่อทุกคนอยากได้ว่าเอออยากได้ลิงโทนทำเสียงสายเล็กเข้านู่นนี่นั่นนะครับ
เพิ่มเลือก ไฟล์ปวดไฟล์ส่วน
ก็เลยจะมาสอนนะครับไปหาเพลงที่ทุกคนต้องการนะครับ
ไฟล์ส่วนตัวค้นหาปุ่ม วิเคราะห์ที่จัด ดู เอฟ ที่จะเก็บภายใน
ก่อนอื่นต้อง
ที่จัดเก็บภายใน
ติดตั้งแอปพลิเคชัน Super Sound ก่อนนะครับ
อ่านดักเงิน บาคับอาร์เรคอร์เดอร์ฟบาดักดาวโมดาวน์โหลดน็อตชื่อ ชื่อน็อตเสียงตาทิพย์สองพอ แค่หนึ่งนาทีตัด เอ็ม พี รักเธอตลอดไป มาสเตอร์ มาสเตอร์ เอ็ม พี สามสิบสองพอพานยอยักษ์จุดศูนย์เก้าศูนย์สองจุดห้าเก้าจุดแปดสองเมกะไบต์
ผมจะเอาเพลงของผมนะครับเพลงที่ผมแต่งเองนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อยู่ใน YouTube เป็นไกด์เพลงก่อนนะครับ ผมก็จะเอาเพลงที่ผมแต่งเองนะครับ ไปตัดนะครับ เป็นริงโทนนะครับผมก่อนอื่นก็ขอฝากกดติดตามช่อง Love ที วี นะครับ L O V E เว้นวรรค ที วี นะครับ
รักเธอตลอดไปมาสเตอร์มาสเตอร์
แล้วก็ฝากกดติดตามช่องพิชัยรีวิว Channel ด้วยนะครับ
เอ็มพีสามสิบสองพอพานยอยักษ์จุดศูนย์เก้าศูนย์สองจุดห้าเก้าจุดแปดสองเมกะไบต์
เป็นช่องสำหรับผู้พิการทางสายตาส่วนส่วนขออภัยครับ ส่วนแอปนี้คนตาดีก็เล่นได้ปกตินะครับ จะเอาไว้ตัดลิงโทน เอาไว้ใช้งานใน Android นะครับ ใน Android เท่านั้นนะครับ
รักเธอตลอดไป
ไปกดเข้าที่เพลงนะครับ
เปิดด้วยสามซังมิวสิกเปิดด้วยไม่อยู่ในตารางกริด่
อา เข้าที่ไฟล์ส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไปหาเพลงนะครับ เสร็จแล้วก็แตะเข้าไปในเพลงนะครับ
สามซังมิวสิกคอลัมน์หนึ่งอยู่ในตารางกริดหนึ่งแถวสี่คอลัมน์
เสร็จแล้วไปปัดไปหาหรือ สำหรับคนตาดีนะครับ มองหาคำว่า
อาร์ดิโออาร์ดิโอซุป Super Sound ตัดแต่งเสียง Super Sound แก้ไขเสียงคอลัมน์สี่
มาหาคำว่า Super Sound แก้ไขเสียงนะครับ แตะเข้าไปครับ
ซูเปอร์ แก้ไขเสียงบักปุ่มไม่อยู่ในตารางกริด
โอเค พอเราเข้ามาในแก้ไขเสียงแล้วนะครับ ให้มองหรือปัดหาคำว่า
แก้ไขเสียงเลิก บันทึกศูนย์ศูนย์วิดีโอการผสมวิดีโอพาส บี ที เอ็น
เรากด pause ก่อนนะครับ
การผสมตัดแต่ง
มาหาคำว่าตัดแต่งนะครับ แตะเข้าไปนะครับ แตะเข้าไป
บักปุ่ม
โอเค พอเราเข้ามาในเมนูตัดแต่งนะครับ
แก้ไข วิดีโอวิดีโอห้าตั้งตัดตัดปลายยกเลิก
โอเค จะมีปุ่ม
ตัดปลายตัดจุดเริ่มต้น
ตัดจุดเริ่มต้น
ตัดปลาย
กับตัดปลายนะครับ ก่อนอื่นเราต้อง play เพลงนะครับ
ตัดจุด ห้าวิดีโอวิดีโอเพลย์วิดีโอพาสบีทีวิดีโอเพลย์ไอเอ็มจี
อ้าว กด play ครับ
บักแก้ศูนย์วิดีโอห้าเปิดตั้งตัดตัดปลายตัดจุดเริ่มต้น
ถ้าเป็นผู้พิการทางสายตา ที่ใช้ Talkback นะครับ
ตั้งห้าวิดีศูนย์นาวิดีโอพาส บี ที เอ็น หกตั้งตัดตัดปลายยกตัดตัดจุดเริ่มต้น
สักครู่นะ ขออนุญาตเร่งเสียงก่อนนะครับ
รังเกียจฉัน และขอบคุณนะ
ตั้งวิดีโอ
ที่เธอรักกันตลอด
ศูนย์วิดีโอพาส บี ที เอ็น
ก่อนอื่นนะครับ ต้องขอขอบคุณคนที่ร้องนะครับ ฝากทุกคนกดติดตามช่องเมจิบันทิตาเรคคอร์ดด้วยนะครับ คือนักร้องเพลงนี้นะฮะ โอเค ถ้าเป็นผู้พิการนะครับ ให้ปัดไปหาคำว่า
สิบตั้งค่าตัดจุดเริ่มต้น
ตัดจุดเริ่มต้นนะครับ ให้โฟกัสอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นตาดีก็มองหาคำว่าตัดจุดเริ่มต้นแล้วเพลงเพลงเพลงก่อนนะครับ
ตั้ง สิบวิดีโอพาสวิดีโอพาส บี ที เอ็น
หาคำว่าวิดีโอ pause ตรงนี้นะฮะกดอ่ากด
ไป
ตั้งค่าตัดจุดเริ่มต้น
เลย
ต่อไปนี
มาโฟกัสตรงคำว่าตัด้จุดเริ่มต้นนะครับ
ฉันขอสัญญา
แล้วก็รอครับรอ
จะไม่ทำให้เธอเสียใจ
รอท่อนฮุกมานะครับ
ไม่มีใคร ฉันขอรักเธอคนเดียว สิ่งสุดท้ายที่ฉันจะมอบให้เธอ
ถ้าใช้เพลงอื่นจะผิดลิขสิทธิ์นะครับ
มีแต่ความจริงใจเสมอ
ผมก็ขออนุญาตใช้เพลงที่ผมแต่งเองนะครับ
ให้เธอเท่านั้น ฉันรักเธอ
เพลงนี้เป็นเพลงที่ผมแต่งเองนะครับ
เธอรักฉัน
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
มีจดหมายเข้ามาใหม่ค่ะ
ใจมีให้กัน
มีเสียงเข้าต้องขออภัยด้วยนะครับ
คงมีสักวัน
ตัดจุดเริ่มต้น
อ่า พร้อมนะครับ
ที่ฝันของเราเป็นจริง ฉันจะมี
อ่า
แค่เธอทุกลมหา
ถ้าเรากดคำว่า
ตัดจุดเริ่มต้น
ตัดจุดเริ่มต้นนะครับ
ยใจ
พอกดเสร็จปุ๊บ แล้วก็ปัดขวามา
จะมีเธอ
ตัดปลาย
ตัดปลายนะครับหรือถ้าเป็นคนตาดีก็มองหาคำว่าตัดปลายนะครับ
ตลอดไป ใจเสมอ และฉันจะขอสัญญา จะรักเธอไปจนวันตาย จะรักเธอทุกลมหายใจเพื่อเธอคนเดียวคนเดียว
อ่า
ยกเลิก ตกลง
พอเรากดเข้ามาตัดปลายแล้วปัดมาหาเขาตกลงครับ
ฉันจะมี
เห็นไหมครับ เราก็จะได้เพลงริงโทนดีๆนะครับ ที่เราตัดเองกับมือนะครับ
บักปุ่มแก้ไขผิดเลิกทำบันทึก
จะมีเธอ ตลอดไป
อ่าเสร็จแล้วปัดมาหาบันทึกนะครับ
ใจเสมอ
เมื่อกี้กดตกลงแล้วก็มาหาบันทึก
แชร์ บักปุ่ม
เสร็จแล้วหาคำว่า
แชร์ตั้งวิดีโอ รักเธอตลอดอะไรแอปหนึ่งจุดสองศูนย์นะคุณอัด แก้ไขเสียง ตัดแต่งเสียง โปรตั้ง คัดลอกไปยังโฟลเดอร์ เครื่องบันทึกหน้าจอที่ดี เครื่องบัน ตั้งค่าระดับเสียง คัดลอกไปยังโฟลเดอร์
คัดลอกไปยังโฟลเดอร์นะครับโฟลเดอร์นะครับ
มีจดหมายเข้ามาใหม่ค่ะ Super Sound บักปุ่ม
ต่อไปนะฮะ
ค้นหา วาง Android อาร์เรดาวดาวน์โหลดหกรายการสองศูนย์สองหนึ่ง
อ่ามาที่ดาวน์โหลด
แค่หนึ่งนาที เสียง รักเธอตลอดไป บักปุ่มไม่ซุปค้น วาง วาง ไม่
วางเลยนะครับ
วางเรียบร้อยแล้ว ไฟล์ส่วนตัว หาตำแหน่งขึ้นปุ่ม
อ่าเสร็จแล้วนะครับ ตัดเสร็จแล้ว เราจะไปฟังผลงานที่เราตัดนะครับ
รักเธอตลอดไป Master Master หนึ่ง เอ็ม พี สาม สิบสองพอพานยอยักษ์จุดศูนย์เก้า สามสิบแปด หนึ่งจุดหนึ่งห้าเมกะไบต์
ใช่นี้หรือเปล่าเอ่ย
เปิดด้วย สามซังมิวสิก
ฉันจะมี
สามซังมิวสิกปุ่มพับไม่อยู่ในตารางปุ่ม
แค่เธอทุกลมหาย
ไฟล์ส่วนตัวรักเธอตลอดไป
เห็นไหมครับทุกคน
Master Master หนึ่ง เอ็ม พีสามสิบสองพอพานยอยักษ์จุดศูนย์เก้าสามสิบแปดหนึ่งจุดหนึ่งห้าเมกะไบต์
เราไม่ต้องใช้คอมไม่ต้องใช้อะไรนะครับถ้าใครไม่มีคอมก็ใช้โทรศัพท์ตัดเพลง เอ่อ เสียงเล่นเข้าก็ได้นะครับ อ่ะ ลองฟังผลงานที่เราตัดเมื่อกี้นะครับ
รักเธอตลอดไป Master Master หนึ่งเอ็ม
รักเธอตลอดไปนะครับ
พีสามสิบสองพอพานยอยักษ์จุดศูนย์เก้า สามสิบ
อ่ะ กดเข้าไปครับ
เปิดด้วยสามซังมิวสิก
แล้วลองเปิดดูครับ
ฉันจะมี
สามซังมิวสิกปุ่มพับไม่อยู่ในตารางปุ่ม
แค่เธอทุกลมหายใจ จะมีเธอตลอดไปในใจเสมอ และฉันจะขอสัญญา จะรักเธอไปจนวันตาย จะรักเธอทุกลมหายใจเพื่อเธอคนเดียว
ไฟล์ส่วนตัวรักเธอตลอดไป
เห็นไหมครับ
มา
ถ้ามัน
ล่าสุดปุ่ม แถบการนำทาง
ไม่ไม่แม่นหรือ โอเค แล้วก็ตัดใหม่ได้นะครับ
วันยูไอหกปิดทั้งหมดปุ่ม หน้าจอหลักหน้า
ก็คงจะเข้าใจนะครับ
เอโมบายอยู่ในเพจเจอร์
ก็ไม่ยากนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ อย่าลืมนะครับ กำลังใจผมคือหนึ่งละกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องพิชัยรีวิว Channel นะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้นะทุกคน ขออภัยฮะ ผิดพลาดต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ อาจจะพูดติดๆขัดๆ ต้องขออภัยทุกคนนะครับผม โอเค วันนี้ก็ ขอลาทุกคนไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ